ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้า ฝนซาเธอก็ไป และ Welcome to KOT Green Channel วันนี้ฝนตกอีกแล้วอากาศดีมากที่ขอนแก่นและสีผมฉันก็หลุดหมดแล้วหลังจากไปที่ทะเลมานะทุกคน วันนี้นะ KOT Green Channel จะมาทำอาหารที่ไม่ค่อยได้กิน ฉันไม่ชอบ และคิดว่าหลาย ๆ คนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มันอร่อยนะ เอาไงดีวะ อากาศดีๆแบบนี้ทำให้คนในสตูกินดีไหมนะ โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวัตถุดิบของเราคืออะไร เมนูอะไรที่คนเขาไม่ค่อยกล้ากินกันสักเท่าไหร่เห็นแล้วหยี <laughs> เราไปดูกันเลย โอเค ทุกคนตอนนี้เราถึงในครัวกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเมนูนั้นคืออะไร 3 2 1ทำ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  มันคือด้วงสาคูหรือว่าด้วงมะพร้าวนั่นเองนะทุกคนตอนนี้ตัวมันยังเป็นๆอยู่ซื้อมาจากกรุงเทพมหานครเอามาทำที่ขอนแก่นกัน และเมนูในวันนี้ที่เราจะทำก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำเมนูอะไรให้มันออกมาอร่อย แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องล้างตัวมันให้มันสะอาดแล้วก็น็อกน้ำแข็งให้มันตาย แล้วเราจะเอาไปคั่วพร้อมที่สำหรับการทำอาหารต่อไป โอเค ตอนนี้เราใส่น้ำลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะล้างกลิ่นน้องด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยก่อนนะเราจะเทเกลือลงไปสักหน่อยหนึ่ง นี่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะใส่พริกไทย โอเค ประวัติของด้วงสาคูที่เขากินกันที่นิยมกันในภาคใต้เนี่ยมันก็คือเป็นด้วงที่แบบ
อาศัยอยู่ในพวกต้นมะพร้าวต้นปาล์มต้นลานอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะพบมากที่สุดในพวกภาคใต้ของประเทศไทย โดยตัวเต็มวัยเนี่ยจะเกาะกินแล้วก็กัดตัวโพรงของลำต้น ซึ่งราคามันแพงมากโดยที่ราคาปกติของมันเนี่ยถึงกิโลละ 200-300 บาทกันเลยนะ และมันสามารถทำอาหารได้หลากหลาย เช่น
ด้วงสาคูคลุกเกลือด้วงสาคูราดพริกหรือว่าจะเป็นพวกเมนูกะเพราต่างๆที่ผัดให้มันเป็นรสฉุนมันจะได้แบบดับกลิ่นไปด้วยและประโยชน์ของมันเลยก็คืออายุยืนผิวสดใสเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเย้ชอบ <laughs> เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยโอเคกล่าวมาก็ยืดเยื้อมาพอสมควรเดี๋ยวเมื่อกี้เราแช่กันไปแล้ว5นาทีถึงหรือยังก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะเอามาน็อกน้ำแข็งก่อนให้มันตัวแข็งแล้วเราก็จะเอามาสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะเอาไปทอดรอบแรกก่อนเราจะทอดทั้งหมด2รอบนะรอบแรกคือการทอดแบบไล่น้ำจากตัวมันออกแล้วรอบ2เราก็จะใส่น้ำมันใหม่ลงไปเพื่อทอดให้มันกรอบมากขึ้นไป ขอโทษนะน้อง แต่น้องอร่อยจริงๆนะ <laughs> ใครไม่ชอบแต่ฉันชอบ <laughs> แต่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปน็อกน้ำแข็งกันก่อนเดี๋ยวเราหาหม้อก่อนนะ ใช้หม้อไหนน็อกน้ำแข็งดีวะ โอเคทุกคนระหว่างที่เราน็อกน้ำแข็งกับตัวด้วงสาคูนะเราจะมาคิดชื่อเมนูที่เราจะทำให้ทุกคนกินกันดีกว่าเราจะไม่ทอดด้วงสาคูธรรมดาแบบใส่เกลือนะมันธรรมดาไปใช่ไหม <laughs> เราจะมาทำเมนูด้วงสาคูเพนเน่พาสต้าผัดพริกแกงเห็ด truffle mayo sauce with black pepper <laughs> นี่คือชื่อเมนูอาหารของเราด้วงสาคูอะไรนะลืมโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดชื่อเมนูตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่าตอนนี้ด้วงสาคูของเราแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
ไม่อเม เราไปเล่นน้ำฝนกันมาแป๊บเดียว ไอ้ฆาตกร หลักฐานมันมีอะไรพี่ก๊อตพี่ก๊อตทำอะไรเนี่ย
ไม่
ฆาตกร
เขาก็กิน
อเมถอยมา
ไม่เขาก็กินกันอย่างนี้
ลูกๆระวังไม่อย่าเข้าไป
เขากินกันอย่างนี้
ใช่หรอ
แล้วให้เมย์กินไหมล่ะ
กินกิน
กิน
เห็นไหม
ไม่
เขาฆ่ากันอย่างนี้จริงๆน็อกน้ำแข็งไง
What is that มันคืออะไรตัวอะไรเนี่ย
ด้วงสาคู
มันตายยังอ่ะ
ตายแล้วตอนนี้ตายแล้วไม่เคยเห็นที่ร้านแมงทอดหรอ
นี่เหรอ
ใช่บางคนเขากินแบบสดๆเลยนะตัวที่มันดิ้นๆอย่างเงี้ย
อุ้ย ผมขอลองหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไอ
นี่ยังไม่กล้ากินเลยแบบอย่างเงี้ยต้องไปทอดก่อน
โอเคพี่กรณ์พี่อันนั้นคืออะไรอ่ะพี่กรณ์
อันนี้แครอทม่วงเดี๋ยวจะเอาไปแต่งจาน
โอเคแล้วให้ใครกิน
เดี๋ยวให้ทุกคนในสตูกินเลยให้ลองชิม
เออต้องกินเหรอเนี่ยเอาแบบตะกแตนทอดได้ไหมอ่ะ
ไม่ แต่ทำให้ 2-3 ตัวให้ไปลองชิมแบบธรรมดาก่อนแล้วจะให้ชิมเมนูที่เป็นแบบไฟไดนิ่ง
ได้ เช
คืออะไรอ่ะ
ก็คือแบบสุกไม่ดีสุกไม่ดี
ไม่ใช่
มันแบบทอดนิดหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นอาหารพื้นบ้านระดับภัตตาคาร
ลองดู เวอร์
ใช่
อาฟงอย่าไปหาเชื่อลูกไม่อร่อยขนาดนั้นไม่ต้องวิ่งมาจริงๆมาเฟียมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นลูกหนีไปหนีไปลูกเร็วๆหนีตามป๊ามาเร็วๆหนีไป
เมื่อด้วงสาคูของเราแข็งโอ้ยตัว ก็ไม่กล้าจับว่ะ เมื่อด้วงสาคูของเราแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะต้องมาตัดปากกันก่อนเพื่อที่ว่าตอนเรากินเนี่ยมันจะได้แบบไม่ไปติดแข็งนู่นนี่นั่นในปากเราเนาะโอเคตอนนี้เราก็จะพยายามทำใจก่อนว่าเราจะจับมันขึ้นมายังไงโอ้ยจับได้แล้วนี่ไงว้ายตัวใหญ่มากโอ้ my god เดี๋ยวทุกคนดูนี่ตัวมันใหญ่มากเลยมันจะโอ้ย my god นี่เห็นไหมทุกคนดูปากมันแหลมมากๆทุกคนแล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะที่เราตัดปากเนี่ยเพื่อที่เวลาเราทอดนะตัวมันจะได้ไม่ ระเบิด โอเคทุกคนตอนนี้เราตัดปากของน้องไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตั้งน้ำมันนะเราจะใช้น้ำมันเป็นไฟกลางเราจะทอดทั้งหมด2รอบอย่างที่บอกไปเนาะรอบแรกเราจะทอดแบบไล่น้ำในตัวของน้องออกก่อนตอนนี้เราซับออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้น้องก็ตายแล้วตุยเย่วาตานาเบะไอโกะยา ร้อนน้ำมันร้อนเอาจริงๆไหมเมื่อก่อนเคยกินด้วงนะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ด้วงแบบด้วงสาคูอ่ะเป็นด้วงที่แบบแถวบ้านมันจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆแล้วข้างในมันจะเป็นโพรงที่เป็นแบบเหมือนตัวต่อพ่อก็จะชอบแบบเอาบุหรี่อ่ะไปพ่นกับท่อแป๊บเพื่อให้ตัวมันอะเมาตัวที่มีปีกอ่ะก็จะร่วงตกมาก็จะเหลือแค่ตัวอ่อนไอตัวอ่อนนั้นอ่ะฉันเคยกินนะตอนเด็กๆอ่ะมันอร่อยตอนเด็กๆมันอร่อยจริงๆแต่พอโตมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่ไงก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคมีเรื่องให้เล่าให้ฟังแค่นี้แหละ <laughs> ฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีก มันอร่อยนะ อร่อยจริง มึงอร่อยจริงงั้นเดี๋ยวทอดเสร็จเราให้กิน เธอตอนนี้ไม่ให้ดูให้
ตัวใหญ่
ไม่ก็เดี๋ยวหั่นชิ้นเล็ก มือ ยี่คน ดอกคนลุก
จริง
ตอนนี้น้ำมันของเรามันรู้สึกว่าน่าจะเริ่มร้อนแล้วเราจะลองลงน้องลงไปเนาะกลัวไม่กล้าทอด ว้าว ว้าวมันระเบิดแล้วมันระเบิดแล้ว กลัวระเบิด โอเคทุกคนเราจะลงมันทั้งหมดเลย ไปนะพร้อม3 2 1โอ้ my god โอ้มันแตกระเบิดเลย อุ้ยตอนนี้น้องพองขึ้นมาแล้วดูดิ ตอนนี้รอบแรกนะเราจะไล่น้ำออกก่อนต่อไปเราจะใส่เกลือลงไป เพิ่มรสชาติสักนิดนึงนี่ไม่นับว่านิดนะคะ ใส่ลงไป คนจะคน เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมานะแล้วเราจะเปลี่ยนน้ำมันเป็นน้ำมันใหม่เราจะทอดรอบที่2กันให้น้องฟูขึ้นมาและกรอบมากขึ้น โอเคทุกคนรอบแรกเราทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาทอดน้ำมันที่2กันฉันจะใส่พวกใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ลงไปด้วยเพื่อให้มันเป็นกลิ่นสมุนไพรมากขึ้นนี่ เทจ้ะ รอบ2กลิ่นหอมมากทุกคนรอบที่2นี้เราจะทอดให้นานขึ้นกว่าเดิมจนกว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลนะทุกคนมันจะได้แบบกรอบนอกแล้วก็นุ่มในเราจะใส่ผักลงไปนี่ สมุนไพร จัดจ้าน อุ้ยหอมมาก โว้ my god มาระหว่างที่เราทอดรอบที่2ซึ่งมันจะใช้เวลามากกว่าปกตินะเราจะมาต้มเส้นเพนเนพาสต้าลงไปเพื่อรอเวลา ใครชอบเส้นแข็งก็7นาทีใครชอบเส้นนุ่มก็10นาทีแล้วแต่คนชอบนะจ๊ะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอเส้นเพนเน่ให้มันสุกแล้วก็ตัวแมลงทอดให้สุกนะระหว่างที่รอนี้เราจะมาเตรียมของที่ทำเป็นพวกซอสพริกแกงเป็นพริกแกงใส่เห็ดเราจะไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะทุกคนและเราก็จะใส่แอบใส่ตัวนี้ไปด้วยไข่แดงเค็มเพื่อให้น้ำซอสเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นแล้วก็ตัดรสเผ็ดลงมาอีกนิดนึงโอ้ยตอนนี้เราทอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลงพริกไทย เราจะให้ทุกคนชิมกันก่อนว่ามันไม่ใช่เกลือไอโอดีนอะ เราจะมาลองชิมกันก่อนนะทุกคนสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนชิมกันก่อน นี่ <laughs> พี่แม่ชิมให้หน่อยจี
แต่แล้วเหรอ
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้เป็นเมนูธรรมดาลองชิมดูก่อน
หืมมันใสมาก อร่อยอร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปให้อู๋กินนะ
เดี๋ยวว่า
ไม่ยังไม่เสร็จอันนี้ให้ลองชิม texture ของตัวด้วงสาคูก่อน
มันจะตายเอาดิ
มันตายแล้ว
เรานี่แหละ
เอาทำไมเราไม่ตายให้ลองชิมดูก่อน
อันไหนอร่อยสุดอ่ะ
อันนี้
โอ้ my god ทุกคนอุ้ยมันเหมือนเป็นหนังหุ้มกับไอ้อะไรนะข้างในมันมีดักแด้อะ
กรอบๆเลย อันนั้น ใช่ตัว ใช่ใช่เดี๋ยวลองชิม
กินทั้งหัวเลยเหรอ
ใช่ใช่กินทั้งหมดเลยก็ตัดปากออกแล้ว
อุ้ยกรอบอร่อยเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยแต่มีความเหนียวกว่าเฟรนช์ฟรายใช่
กิน นี่คือเมนูธรรมดาเดี๋ยวก็จะทำเมนูให้มันสุดพิเศษกว่านี้
ได้
รอก่อน
ดีใจแล้วก็มีคนชอบ ดีใจแล้วก็มีคนชอบ แต่ตอนทำรู้สึกบาปมากเลย ตอนทำรู้สึกบาปมากเลย
ทุกคนตอนนี้เส้นเพนเน่พาสต้าของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซอสพริกแกงกันพริกแกงเจ๊หมวยจ้ะไม่ได้สปอนเซอร์นะจ๊ะ ซอสพริกแกงของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนี่ข้นและแตกมันเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาลงเห็ดพริกแล้วก็ใบมะกรูดต่อเลยนะนี่เราจะลงเห็ดให้สุกไปก่อนผัดลงไป ตามด้วยพริกใบมะกรูดหลังจากนั้นเราจะใส่เส้นเพนเน่ลงไป
นี่ลงไปเลย
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
นี่ทุบแบบนี้ก็ได้ ชิวน่ากินมากๆทุกคนโอ้ยทำเองอยากกินเองเลยเนี่ย
มาต่อไปเราจะใส่น้องลงไปในนี้ด้วยชวบเวลาเรากินเราจะได้กินแบบ2 texture ไปเลยจะกินแบบเป็นด้วงสาคูที่เป็นรสซอสพริกแกงของเรากับด้วงสาคูที่เป็นแบบคั่วเกลือด้านบนนะ
นี่ สอง texture เก๋ๆ
เดี๋ยวลองชิมก่อนทุกคน กรอบมากๆเลย ดี
ฉันชอบ
โอเคทุกคนอย่างที่เราพูดไปเมื่อตอนต้นคลิปเราตั้งชื่อคลิปเมนูนี้ว่า
ด้วงสาคูผัดซอสพริกแกงเส้นเพนเน่พาสต้า
และ Truffle Mayo Sauce with Black Pepper ใช่ไหมวะ ย้อนกลับไปให้หน่อยสิจำไม่ได้อะ ด้วงสาคูเพนเน่พาสต้าผัดพริกแกงเห็ด Truffle Mayo Sauce with Black Pepper โอเค นี่คือซอส Truffle Mayo ที่เพิ่งซื้อมา จริงๆก็จะซื้อมากินแต่ของทอดเนี่ยแต่ก็ใช้ไปเถอะ เอาไปแต่งหน้าพอ เราจะไม่เอาไปรวมกับพริกแกงของเรานะ บีบลงไป ปาดไป ชนะ นี่คือ black pepper ของเรานะ นี่คือแครอทสีม่วง ฉันเอาไปอบให้มันแห้ง มันกินได้ทุกคนมันหอมเหมือนเผือกเหมือนมัน ดี เดี๋ยวเราจะมาชิมพริกแกงของเรากันก่อนดีกว่า นี่ ดี กินกับหนอน เอ้ยกินกับด้วงนี่คือด้วงนะทุกคน แล้วด้วยความที่ด้วงมะพร้าวอ่ะตัวมันเป้งน้ำซอสน่ะทุกคนมันซึมเข้าไปในตัวบวกกับความเผ็ด ร้อนแล้วก็ความมันของไข่เค็มไปตีกับความมันของตัวด้วงดีดีจริงๆมึงต้องลองชิม
เอ้ยเดี๋ยว
ลองดู
ไม่เอา
ก็ได้ดิวชิมให้หน่อย
กินได้ใช่ไหม
<laughs> กินได้เลย
ก็อร่อยดีครับ
<laughs> เคยกินปะ
มัน ไม่เคยไม่เคย
จริงเหรอ
ลอง
ว้าย ฟุกไปไหนมา
อะไรอ่ะของชอบเลย
จากตัวเป็นๆเลยอ่ะ
อืมยอด
โอ้ยเดี๋ยวมีอีกเมนูนึงอันนี้แค่แบบทอดธรรมดาเว้ย
ว่ายังไงเอ้ย อะไรอ่ะพี่ก๊อต
<laughs> ด้วงสาคูด้วงมะพร้าว
เกิดอยากกิน
หลับตาหยิบเลยชิ้นไหนก็ได้เหมือนกันหมด อ่ะลองดู
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ
ใช่ไหมอันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้ปื๊ด
อะไรไปถ่ายงานมาอะไรเนี่ย
ด้วงมะพร้าว
จริงปะเนี่ย
แล้วอู่มาหาว่าฉันเป็นฆาตกร <laughs> ฆ่าด้วงมะพร้าวตาย
อร่อยนะมันอ่ะ
มันมีเมนูที่แบบระดับภัตตาคารรออยู่
อะไรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเยี่ยวหมา
อ่ะผัดมาม่าเหรอ
ไม่ใช่ผัดเส้นพาสต้าพริกแกง
โอ้ my god โรยหน้าด้วยหนอนเน่า
ไม่หนอนเน่าตัดเรื่องความกรอบไปก่อนเพราะว่าอู่ไปข้างนอกนาน
นี่ พาสต้าวันนี้ดูซิว่า
ใช่
KOT GREEN เต็ม10จะได้เท่าไหร่จากผมนะครับ
นะ ไม่กินพร้อมกัน
ต้องกินพร้อมกันด้วยเหรอ
ใช่กินพร้อมกัน
กินกับอะไรยังไงบ้าง
นี่ไงจิ้มไปเลยนี่จิ้มทับไปเลย
จิ้มอันนี้ไปด้วยเช่แค่นี้เหรอแล้วไอ้นี่ล่ะ
ใช่ ดู ไอเนี้ยคือแครอทม่วงจะลองกินดูก็ได้
กลิ่นหอมมากกินเหมือนสปาเกตตี้ขี้เมา
<laughs> ใช่ แต่เป็นพริกแกง
แต่มันก็น่าอร่อยนะผมเป็นคนไม่กลัวหนอนนะดิประเด็นนะ
อร่อย อร่อยอร่อย เป็นไง
มันอ๋อมันเป็นแบบพริกแกงเหรอ
ใช่ใช่
เอาแซ่บดูนะครับ
นี่ชับ จะกินตรงข้างบนเปล่าๆก็ได้แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งตรงที่ก๊อตแบบคลุกลงไปแล้วต้องเขี่ยข้างล่างขึ้นมา
ไหน
นี่จะเป็นตัวข้างล่างอีกอันนั้นน่ะจะเป็นแบบฉ่ำน้ำซอสเลยใช่
ดูนี่ครับดูนี่ครับ
ดักแด้ฉ่ำซอส
มันคือด้วงกวาง
ไม่ใช่ด้วงอะไรนะด้วงมะพร้าวด้วงมะพร้าว
ด้วงอะไรนะ ดูครับมี2ตัวนะครับมีด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
โคตรตึง เป็นไง
แก้ว
โอ้โหโอ้ยอร่อยเสยมีเห็ดด้วยนี่เรากินอันนี้อร่อยนะแครอทม่วง
ดูนี่เลย
แครอทม่วง
แต่มันอร่อยจริงนะครับเนี่ย
อันนี้หิวข้าวใช่ไหม
จริง ดูแครอท
จัดไป
ทำไมมันสีม่วงอ่ะ
ไม่รู้พันธุ์อะไรอ่ะเห็นอยู่ในตู้เย็นไม่รู้ใครเอามา มันอร่อยนะก็ลองกินแล้ว เนี่ยเป็นไงเฮ้ยอร่อยเสย
อร่อย
เฮ้ยมันจะหมดแล้วอ่ะดักแด้ไอ้หนอไอ้ด้วงอ่ะ
ดูนี่ครับ ที่แบบเดียว
โอ้หมดเกลี้ยงเลยวะ แล้วทั้งสตูมีจานเดียวเลย
เอาเหรอ
ใช่เฮ้ยกินเลยเดี๋ยวคราวหน้าสั่งมาเพิ่ม
เอาให้คนอื่นกินเลยฮะ
ได้จัดไป
เดี๋ยวแค่นี้นะ
ฉันไม่ใช่ฆาตกรนะฉันบอกแล้วอู๋ชอบเฉยพี่ปู
แครอทม่วงใครอ่ะ
แครอทม่วงพี่ปูค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิ
อร่อยไหม
เอาไปอบมา
โอ้
ใช่ดักแด้กินกับเส้นพาสต้า
อันนี้ดักแด้ใช่ไหมคะ
ฮะ
คนจะงงว่าพี่ปูใครบอกพี่ปูพี่ปูคือแม่บ้านประจำสตูดิโอ HI-END
ใช่
คนที่เก็บเอื้อฉี่ทุกอย่างแต่ทำไมพี่ก๊อตถึงเหยียบฉี่ได้เอ๊ะปริศนา
อันนี้คือด้วงใช่ไหม
อันนั้นเส้นพาสต้า
เอาเหรอ
ด้วงอยู่นี่
อุตส่าห์จิ้มโดนแล้วนะ
อ่ะพี่ปูไม่กินด้วงเหรอ
กินกิน
เหรอ
กินหมดได้ไหม
ได้ตัดเรื่องความกรอบออกไปก่อนนะเพราะว่ามันเสร็จตั้งนานแล้วรออู่มาไง
มันก็จะได้นิ่มๆรอนะทุกคนนี้แบบสุดๆเลยแบบ
ใช่มันจะ ฉ่ำกับพริกแกง ไง
อืม อร่อยมาก
เปิดประสบการณ์ใหม่เวลาพี่ปุ๊ปกติจะกินแค่แบบเป็นกะเพราวะพี่ปุ๊กินอะไรอ่ะ
ใช่ใช่คือตอนที่อยู่เกาะช้างค่ะเขาก็จะเอามาทำกะเพรากัน
ตอนที่เขาทำกะเพราเขาไม่ได้ทอดเขาเอาไปลวกแล้วเขาทำกะเพราเล่ยอันนี้เอาไปทอดก่อน
อืมใช ใช่ อร่อยมากค่ะทุกคนเพราะว่าหอมเครื่องพริกแกง
ใช่มีเห็ดมีเห็ด ว้าวว้าวนี่ตอนทอดนี่ใส่พวกตะไคร้กับใบมะกรูดด้วยนะ
อื ม ไม่น่าไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ใช่ ด้ว
เอามาตั้งแต่ไหนเนี่ยด้วง
งจริงๆด้วงแบบตัวเป็นๆอ่ะ
ไหนด้วง
นี่
เนี่ยนะด้วง
ลองชิมดูก่อนอะไรบ้านอยู่ภาคใต้ไม่กินด้วงโอ้ย
ทำไม
<laughs> เงือบ ไม่มีกลิ่นฉันบอกเลย
อืมชอบแตกเข้าไปปากมัน
มัน ไม่เขาบอกว่ากินอันเนี้ยมันแบบมันช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศแล้วก็
อืม
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
แค่นี้ก็แข็งแรงพอแล้วไหมพี่ก๊อต
ใช่โปรตีนเยอะมากนะตัวเนี้ย
อืมแต่ขออีกสักคำแล้วกันเน้นๆกับ
<laughs> ชอบเฉย
ชอบนี่มีด้วงด้วย
นี่เหลือให้ฉันด้วยนะสักตัว
เป็นพาสต้า ได้มันยังเหลืออยู่วะเนี่ยเอานี่ไง
<laughs> มันมี ทั้งสตูมันมีแค่จานเดียว <laughs>
จะกินกันพอเหรอ
ไม่ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ทำเยอะขนาดนี้ไงว่าซื้อว่าจากจตุจักรอะแค่100
อืม
เดียว
2 ขีด 100
40 ตัว
ก็ถือว่า
ก็ทอดไปกินไปอะก็เหลือแค่มันยี่
ก็เหลือแค่นี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ โอ้ชอบเฉย
อืม
เป็นไง
อืม
ดี
ดี
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าพี่จะสั่งมาเป็นกิโลแล้วก็ทอดกินทั้งสตูกันเลยดีกว่านะทุกคนโอเคทุกโอ้ยหมาเห่าฮะฟองค่ะอะไรลูกฟองเห่าอะไรฮะ เป็นไงล่ะทุกคนทั้งสตูเขาชอบด้วงที่ฉันทำกันฉันบอกเลยว่ามันอร่อยมันไม่ใช่แค่ด้วงทอดธรรมดามันเป็นอาหารระดับภัตตาคารล้างตีนแป๊บนึงเมื่อกี้เหยียบเยี่ยวหมา โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง KOT GREEN ด้วยนะถ้าอยากให้ KOT GREEN ทำอาหารอะไรอร่อยๆคอมเมนต์มาข้างใต้ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ทุกเมนูแล้วก็ฝากช่องเพื่อนๆของเราด้วยฝากช่องoaujun hi-end maypink mr.pued มิสเตอร์แปนนะบอสเยลโล่แล้วก็ช่องมาการีนด้วยเอ้ย ช่อง magalong โอเคทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบาย